แม่หมอ
อยากได้บ้านใช่ไหม
แม่นมากสิ่งศักดิ์สิทธิ์โอ้น่าเอาแป้งมาโรย
อยากได้แบบไหนล่ะว่ามา
จริงๆก็ไม่ได้อยากได้อะไรเท่าไหร่หรอกค่ะอยากได้บ้านที่แบบมีห้องนอนใหญ่มี walk-in closet มีห้องน้ำในตัวแล้วก็ห้องนอนแขกสัก2ห้องด้านล่างมีห้องนอนสำหรับคุณพ่อคุณแม่มีเสาเข็มหลังบ้านต่อเติมได้สำหรับห้องครัวแล้วก็เดินได้รอบบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
อืม อืม ไม่มากไปใช่ไหม
ไม่นะคะแล้วก็อ๋อแล้วก็อยากได้ที่แบบรปภ24ชั่วโมงแล้วก็ถนนกว้าง16เมตรมีสระว่ายน้ำมีฟิตเนสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแม่
เยอะเหมือนกันนะเราขอคิดแป๊บหนึ่งนะ
มี จริงเหรอคะ
เดี๋ยวแม่หมอพาไปดูอ่ะตั้งจิตเลยนะฐานเริ่มหลวงโครงการ 20 รังสิตคลอง 3 บ้านเวลา แบบบ้านที่ใส่ใจในทุกช่วงวัย ตั้งแต่ห้องนอนชั้นล่าง ไปจนถึงห้อง master bedroom ที่แบ่งโซนได้เหมือนบ้านอีกหนึ่งหลัง ฝ้าเพดานสูงโปร่ง
โอ้โห
และแค่นั้นยังไม่พอนะ Facility ของเขาครบครัน มีสวนสาธารณะกว่า 1.5 ไร่ ครบจบในที่เดียว ทำเลคลองหลวงคลองสาม เดินทางง่าย อย่าบอกใครเลยล่ะ เป็นไงถูกใจไหม
ถูกใจสุดๆไปเลยค่ะหมอหาเร็วกว่า Google อีกแต่ว่าเลขที่ออกอะเลขอะไรนะคะ
389 เท่านั้น
ฮะ389 เท่านั้น
อื ม
โอ้โหซื้อได้สองหลังเลยค่ะ
แล้วจำได้หรือเปล่าว่าเมื่อกี้โครงการอะไร
Chatluang 20รังสิตคลองสามเปิดวันค่ะแม่หมอ
ทุกวันสิ8โมงถึง5โมงเย็น หรือถ้าไม่มั่นใจก็ทักไปหาเขาที่ Facebook ได้นะคะ